สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 นะครับ และก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max Hi-Lander Space Cab 2x4 ขับ 2 ยกสูง 1.9 Z เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีบรอนซ์เงิน สวยๆ คันนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 868,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ 868,000 บาท เพราะยังเป็นยูโร 4 อยู่นะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นยูโร 5 นั้นจะโดนบวกเพิ่มอีก 15,000 บาทเป็น 883,000 บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวรถทุกอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับยูโร 4 กับยูโร 5 นะครับ แต่ว่าต่างกันที่ราคาเท่านั้นเองนะครับ ส่วนต่าง 15,000 นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปของ Isuzu D-Max Hi-Lander Space Cab เลยก็ว่าได้นะครับนี่แล้วก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้นะครับ ทั้งการใช้งานในเมือง การใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานส่วนตัว การใช้งานบรรทุกของบรรทุกสินค้าทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว เคียงข้างทุกเส้นทางฝันเลยทีเดียว หรือจะใช้งานแบบครอบครัวก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้ประมาณนี้ ด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายด้วยเนาะหรือจะเอาไปใช้งานบรรทุกขนของที่จะเตไปขายตามถนนคนเดินต่างๆ หรือตลาดนัดต่างๆ อย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ที่ต้องการรถกระบะแคปยกสูง เกียร์ออโต้ราคาก็กลางๆอย่างเงี้ย868,000แล้วก็ 883,000รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่รุ่นนี้ถือว่าสวยน่าใช้มากๆเลย รุ่นปี 2024 ได้หน้าใหม่ถือว่าสวยจริง ๆ แล้วก็ดุดันด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ นี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision Bi LED ดีไซน์ใหม่ของปี 2024 แบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นได้ทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับนี่ถือว่าสุดยอดแล้วก็สว่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ และก็กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของปี 2024 แบบนี้เลยแบบ 3 Dimension นะครับนี่รูปทรงเขี้ยว 2 ชั้นแบบนี้เลย รูปทรงเขี้ยวนะครับก็จะเป็นโทนสีเทาแบบนี้นะ ส่วนรูปแถบด้านเนี้ยที่เป็น 2 ชั้นอย่างเงี้ยแถบด้านเนี้ย2ชั้นเนี่ยก็จะเป็นโทนสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยแบบ Silky Silver พร้อมกับ Dark Grey ประมาณนี้นี่สวยงามมากๆเลย โลโก้อีซูซุแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย รังผึ้งด้านในก็จะเป็นสีดำด้านพร้อมแถบตรงนี้ด้วยนะนี่ตกแต่งด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วก็กันชนหน้าก็จะออกแนวดุดัน เท่ลุยลงตัวเลยทีเดียว กับกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย รูปทรงดุดันในแบบฉบับ Highlander เลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนี่มาพร้อม Air Curtain ด้วยนะครับนี่ Air Curtain ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับต้านลมได้ดีประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับนี่แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ สีดำด้านแบบนี้เลย พร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED จากโรงงานนะครับเดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะนี่โดยรวมก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนี่หล่อดุดัน เท่เร้าใจใครก็มองเลยทีเดียวลูกค้าอีซูซุถือว่าให้การยอมรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่โป่งซุ้มล้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์ของปี 2023 แบบนี้แหละดีไซน์ลาย 6 ก้านสวยๆ แบบนี้เลย ขนาด 17 นิ้วพร้อมยาง 255/65 R17 ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับยาง HT นะครับดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ 2 ชั้นพร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนี่ยังคงเป็นแหนบซ้อน 3 แผ่นอยู่พร้อมโช้คอัพนะครับ รองรับการบรรทุกได้ดียึดเกาะถนนได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่ ตัวแผ่นบังโคลนก็จะมีทั้งคู่หน้าและคู่หลังแบบนี้เลย แล้วก็บันไดข้างก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับแถบสีเงินตรงนี้นี่ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ นี่โลโก้ Highlander แบบโครเมียมนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับโลโก้ Highlander ติดอยู่ที่แก้มรถนี่เลยนะครับนี่แล้วก็ตัวกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้าน พร้อมกับนี่ไฟเลี้ยวแบบ LED สีรมดำแบบนี้เลย สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมส่งมอบเลยนะครับถือว่าน่าจะเป็นรถโชว์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนในรุ่นนี้เป็นแบบ หน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ แต่ตัวก้านใบปัดนั้นก็จะเป็นแบบ built-in นี่ประมาณนี้ built-in พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดปัดได้สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่แต่ว่าวิธีการยกนั้นศึกษาได้จากคู่มือหรือช่อง YouTube ของเซลล์แต่ละจังหวัดที่ทำวิธีการสาธิตแบบนี้ก็ได้ครับนี่ เสาอากาศในรุ่นนี้ก็เหมือนกับ D-Max ทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานแบบนี้เลยนะครับสำหรับเสาอากาศนะครับ รับสัญญาณวิทยุได้อย่างชัดเจนแล้วก็พับเก็บได้ด้วยนะครับ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสองบานเลยแหละแต่ว่ามีการตกแต่งจานรองมืออย่างเงี้ย เป็นสีโครเมียมถือว่า ให้ดูสวยงามนี่ให้ดูสวยงามแล้วก็พรีเมียมสุดๆไปเลยนะครับ เสา B เป็นสีเดียวกับตัวรถการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับนี่ แล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับ มิติภายนอกยาว 5,220 มิลลิเมตรกว้าง 1,810 มิลลิเมตรและความสูงที่ 1,690 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,125 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่วงล้ออยู่ที่ 1,570 มิลลิเมตรและที่สำคัญนะครับในเรื่องของ ground clearance นั้นอยู่ที่ 235 มิลลิเมตรแล้วก็มิติกระบะยาว 1,805 มิลลิเมตรกว้าง 1,530 มิลลิเมตรและสูง 490 มิลลิเมตรยังเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับนี่ ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนี่สวยงามนะครับ แล้วก็ดรัมเบรกอยู่ตรงนี้ ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่โครงสร้างแชสซีภายใต้ Dynamic Drive Platform ก็ถือว่าทนทานมาก ๆ เลยรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับนี่ ไฟท้ายในรุ่นนี้นะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบ 3 ชั้นนะ Triple Armor ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยเป็น LED 3 ชั้นอย่างเงี้ย อันนี้รูปทรง L กลับนะ ส่วนตัว L จริง นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ดูสวยงามจริง ๆ นะครับ แล้วก็สว่างชัดเจน สวยงามสะดุดตาผู้พบเห็นแล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วยนะครับนี่ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกเป็นแบบ LED แต่ว่าไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดสีส้มอำพันแล้วก็ไฟถอยตรงเนี้ยยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับนี่ กระจกบานหลังก็มีไลท์ฝ้ากระจกหลังมาให้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ พื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้เลย กว้างมากๆ กว้างมากๆ รองรับการบรรทุกได้ดีนะครับนี่แล้วก็พื้นปูกระบะอันนี้ทางเซลล์เขาแถมมาให้นะครับ เป็นพื้นปูกระบะจาก Isuzu เลยนะครับ แท้จากโรงงานเลยนะครับ ฝาท้ายกระบะก็จะออกแนวดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยสำหรับฝาท้ายกระบะนะครับ ให้มีเส้นสายที่สวยงามชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีสปอยเลอร์ในตัวนี่ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับโลโก้ Isuzu D-Max นะครับนี่เป็นงานโครเมียมแบบนี้เลย ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังจากโรงงานถอยจอดมั่นใจปลอดภัยแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่อันนี้รุ่น Z นะครับ Z เกียร์ออโต้ดิฉันคือรุ่น Z นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยแบบ built-in integrated ติดมากับตัวรถอย่างเงี้ยนี่ ตัวกันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะตรงเนี้ยนี่ส่วนแถบด้านบนก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านขึ้นได้2สเต็ปให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะ8จุดรอบคันแต่อย่างใดนะสำหรับรุ่น Z นะครับนี่ได้พาไปดูช่วงล่างกันก่อนเนาะ นี่ช่วงล่างก็จะประมาณนี้เลยออกแบบพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลเกาะถนนได้ดีรองรับการบรรทุกได้ดีเหมือนเดิมนะครับ โช้คอัพก็จะเป็นแบบนี้โช้คอัพแก๊สก็มียางอะไหล่ไม่ใช่สิ แหนบแผ่นก็เป็นแบบ3แผ่นประมาณนี้เลย รองรับการบรรทุกได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด17นิ้วพร้อมยาง 255/65 R17 ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับนี่ประมาณนี้เลย นี่ให้ชมด้านหลังกันเลยด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับนี่สวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก DA เข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า 2 ตำแหน่งนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นะครับสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานและระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียว One Motion Unlock ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับสัญญาณการขโมยก็มี โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก Ultra High Tensile นะครับรุ่นนี้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ประมาณ 6.1 เมตรนะครับมีระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มในทุกด้านเลยจริงๆแล้วก็สวยงามคุ้มค่าน่าใช้จริงๆเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับไป นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำนะครับนี่ออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบายบรรยากาศดีมากๆเลยตามแบบฉบับ Isuzu D-Max 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ แผงข้างประตูก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำนี่ลายมิอุระดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็การตกแต่งลายดาบด้านข้าง แถบตรงนี้ที่เป็นแถบสีเงินตัดกับสีดำเงานะครับมือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีบรอนซ์เงินทั้ง 2 บานเลย ที่ล็อกและปลดล็อกประตูพร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ที่พักแขนข้างประตูก็จะเป็นบุหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินประมาณนี้เลย แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบสีดำเงา กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายก็คือระบบออโต้และการหนีบ jam protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าด้วยนะครับนี่อันนี้ช่องวางหนังสือวางเอกสารโบรชัวร์ก็ได้ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับนี่ลำโพงมี 6 ตำแหน่ง รวม tweeter และ roof speaker นะครับนี่ประมาณนี้เลยบนหลังคาก็มีนะนี่ลำโพงมี 6 ตำแหน่งนะครับนี่ฟังเพลงได้ดังกระหึ่มแน่นอนเลยทีเดียวนะครับสำหรับลำโพง 6 ตำแหน่งนะครับเบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำเดินด้ายด้วยสีเงินดีไซน์ใหม่ของปี 2024 แบบนี้เลย ตรงกลางก็เป็นลายมิอุระดีไซน์นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับ รับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้นี่ทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับ รับสรีระได้ดีและที่สำคัญมาพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับนี่อมความร้อนได้ดีทำให้การนั่งของเรานั้นนั่งสบายเย็นสบายไม่ร้อนด้วยนะครับ นี่ถือว่าสุดยอดไปเลย แต่ว่าการปรับเบาะนั้นยังคงเป็นแบบ manual เลื่อนเอนสูงต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Isuzu D-Max Hi-Lander 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีเงิน ลายมิอุระดีไซน์นี่ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ถือว่าให้ความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Isuzu D-Max 2024 เลยทีเดียวพร้อมกับด้านบนนี่ตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายด้วยสีเงิน มีช่องเก็บของด้านบนให้ด้วยนี่ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยนี่พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับสำหรับพวงมาลัยดีไซน์สวยงาม ดีไซน์แบบสปอร์ต3ก้าน ปรับระดับได้ 4 ทิศทางเหมือนเดิมนะครับนี่มีการตกแต่งแถบสีโครเมียมด้วยนะ แป้นพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับนี่ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับนี่เพิ่มความเร็วลดความเร็วยกเลิกนะครับ อันนี้ก็ปรับเซตการตั้งค่าจอ MID เนาะนี่ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า พร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงา แล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า 2 คู่หน้าตรงนี้เหมือนกันพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงา ทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับ เย็นสบายสุขภาพดีกับทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้ครบเลยนะครับนี่วางแก้วน้ำเย็นๆได้สะดวกสบายเลย อันนี้ก็เป็นปุ่มตัดการทำงาน ปุ่มตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดชั่วคราวนะครับ Idling Stop and Start System นะครับนี่ส่วนตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น Euro 5 นะครับ Euro 5 Max นะครับนี่จะเพิ่มเติมในเรื่องของปุ่มไล่เขม่าไอเสีย ของเครื่องยนต์ Euro 5 DPF นะครับนี่ก็มีระบบบำบัดไอเสีย DPF นะครับก็ วิธีการใช้งานก็จอดรถในที่โล่งๆ กดเปิดใช้งานปุ๊บเพื่อทำการไล่เขม่าไอเสียนะครับ แต่ถ้าขับรถออกไปเองนั้น ระบบมันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นยูโร4เนาะก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ อันนี้ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นะครับ อันนี้ปรับระดับไฟหน้า สูงปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้ถึง 4 ระดับ ก็คือระดับ 0 ถึงระดับ 3 ประมาณนี้ อันนี้กล่องเก็บของอะเนาะนี่เปิดฝากระโปรงรถ เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ แต่ก็ขึ้นได้ง่ายสบายๆนะนี่ มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision ดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย นี่ อ่ะ ฝั่งขวานี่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 ฝั่งขวาเป็นมาตรวัดปริมาณถังน้ำมันนะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังแล้วก็ เกจวัดความร้อนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็มาตรวัดกิโลเมตร ก็ไปรวมอยู่ในนี้แล้วนะครับนี่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็ย้ำอีกทีด้านซ้ายมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ด้านขวา ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังแล้วก็เกจวัดความร้อนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ประมาณนี้ ตรงกลางก็เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว แล้วก็ มาตรวัดกิโลเมตรด้วยนะครับนี่ ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดก็สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดอ่ะนี่สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายเก็บหนังสือเอกสารต่างๆ แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu ได้ด้วยนะครับ คู่มือการใช้รถของ Isuzu แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่า ถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับนี่ก็เก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายจริงๆนะครับ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางเลยทีเดียวนะครับ โอ้ หลงลืมอีกแล้ว <laughs> ก็เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวสำหรับหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C มาให้ 1 ช่องตรงนี้เลย อันนี้จุดสกอร์ค้นหาวิทยุแล้วก็ เร่งเสียงลดเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับแอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะแอร์แบบ Analog Full Mode Control เนี้ยแต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ มีทั้งปรับทิศทางลมไล่ฝ้ากระจกหลังระดับความแรงของพัดลม ระดับน้ำยาแอร์เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายใน แล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับ นี่ ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มาช่องเดียวตรงเนี้ยนี่ อย่างที่เห็นนี่เลยนี่ ประมาณนี้แหละนะครับนี่ อันนี้ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย passenger airbag นะครับนี่มีช่องวางโทรศัพท์มือถือให้ด้วย กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิม manual ธรรมดานะ ตามสไตล์เกรด Z นะครับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณตรงกลางนี่จะเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะไม่ได้เป็นหลอด LED แต่อย่างใดกล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้สบายๆเลยนะครับ ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำนี่ ก็มีกระจกส่องแต่งหน้ามาให้ด้วยนะ พร้อมไฟนี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่กระจกส่องแต่งหน้าและมีไฟมาให้ด้วยนะครับ ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าและก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับ มีช่องเสียบบัตรให้ด้วยนะครับนี่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแบบ Revtronic นะครับนี่เข้าเกียร์ง่ายขับสบายราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับนี่พร้อม overdrive ถึง 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับมีเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดถือว่าขับง่ายสะดวกสบายมากๆเลย หัวเกียร์ก็ออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆเลย เป็นหุ้มหนังสีดำอันนี้เป็นสีดำเงาเนาะฐานเกียร์เป็นโครเมียม แล้วก็หนังหุ้มเกียร์เป็นหนังดำเดินด้ายเงินนะครับนี่ แล้วก็ที่กดด้านหลังก็เป็นเรื่องของ
ปุ่มปลดล็อกคันเกียร์นะครับ นี่กดเพื่อทำการ
ปลดล็อกคันเกียร์เงี้ย shift lock ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่
อัตราทดเกียร์เกียร์ 1 3.600 เกียร์ 2 2.090 เกียร์ 3 1.488 เกียร์ 4 1.000 เกียร์ 5 0.687 เกียร์ 6 0.580 เกียร์ถอยหลัง 3.732 อัตราทดเฟืองท้ายต่อ 1 4.100 ครับ
นี่อัตราทดเกียร์ถือว่าพัฒนาได้ดีมากๆเลยประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC หรือ Hill Descent Control นะครับนี่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรอะเนาะนี่ย้ำอันนี้คือ shift lock นะครับนี่อันนี้กดเพื่อปลดคันเกียร์เนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยนี่ เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบ manual ธรรมดานะตามสไตล์รถกระบะนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำที่คอนโซลกลาง แล้วก็ช่องวางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยพวกไม้จิ้มฟันลูกอมเหรียญบาท 5 บาท 10 บาทก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ <laughs> อย่างเงี้ยนะครับที่พักแขนตรงกลางก็จะเป็นบุหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเงิน แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยนะครับ มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วย ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ แต่ตัวก้านใบปัดก็จะเป็นแบบ built-in พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังแคปกันเลยนะครับไป ถ้าจะเปิดประตูแคปก็เปิดตรงนี้ได้นะนี่ที่เปิดประตูแคปก็เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยออกแบบให้เปิดแคปได้ง่ายสบายๆนะครับนี่พร้อม double lock 2ชั้นนะครับนี่ แผงประตูก็จะประมาณนี้ อันนี้เปิดเพื่อระบายอากาศ หลุมเพื่อดันปิดแคปอยู่ตรงนี้ที่วางขวดน้ำก็มีนะครับ Space Cab นะครับแคปเปิดได้เปิดได้กว้างมากๆ ทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยจะบรรทุกของบรรทุกสัมภาระ หรือแต่โดยสารแบบครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะว่า Space Cab นั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ในเรื่องของเบาะแคปก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับเขาแถมมาให้นะสำหรับตัวเบาะแคปนะครับนี่แล้วก็พื้นตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆ ให้มาทั้งสองช่องเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่อง เผื่อใครที่จะติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็เพื่อให้ถูกกฎหมายนะครับนี่ก็ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเพิ่มเติมก็ได้นะครับนี่ พนักพิงเอนด้านหลังนี่ก็เป็นบุผ้าสีดำนะครับนี่เดี๋ยวพี่นกลองนั่งแคปดูก่อนเนาะขออนุญาตแป๊บนึง นี่พี่นกพอนั่งได้นะก็พอนั่งได้สบายเหมือนกัน ถ้าเบาะคู่หน้าอยู่ในระดับที่พอดีหรือเลื่อนไปข้างหน้าอีกหน่อย คนนั่งแคปก็จะสามารถนั่งแคปได้สบายๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีแอร์หลังนะเพราะเป็น Space Cab นะครับแล้วก็ไม่มีช่องเสียบ USB Type C มาให้ด้วยนี่อันนี้ที่วางของเล็กน้อยก็ทั้งสองชั้นเนี่ยแหละ เพราะตรงนี้ก็ไม่มีแอร์หลังด้วยนะครับนี่
อ๋อพี่นุกลืมบอกไปกุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับ โดยตัวกุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมท Integrated Key พร้อมระบบ Immobilizer ด้วยนะครับ อ๋อพี่นุกลืมอีกละ
กระเป๋าใส่ซองเอกสารแล้วก็หนังสือต่างๆ มีทั้งฝั่งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับเลย แต่เบาะคนนั่งนั้นมีที่แขวนของหรือที่แขวนกับข้าวรับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัมด้วยนะครับ นี่อ่ะ ครบถ้วนแล้วเนาะ
โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบาย ฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าพอเพียงละนะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ขนาด 1,900 cc รหัส RZCE TC VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 3,600 รอบต่อนาที และเบรกสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับนี่แล้วก็ VGS Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไป จนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงทนทานบำรุงรักษาง่าย แกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำรักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 4 นะครับนี่สังเกตตรงนี้จะเป็นท่อ cat อย่างเงี้ยนะครับนี่ถ้าเป็นยูโร 5 ท่อ cat จะอยู่ด้านบน แล้วก็ระบบบำบัดไอเสียจะอยู่ด้านล่างประมาณนี้ที่เป็นหม้อเบ้อเร่อนะครับนี่แล้วก็ ตัวฝาครอบนี่ในรุ่นยูโร 4 ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเหมือนของปี 2020 2021 แบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นยูโร 5 ก็จะเป็นโทนสีเทาแบบนี้เลยนี่ถ้าเป็นยูโร 5 นะก็จะเป็นโทนสีเทานะครับนี่แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการ Isuzu ทุกๆ 6 เดือนหรือประมาณหมื่นกิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 นะครับมีแรงจริงประหยัดจริง ลูกค้า Isuzu ให้การยอมรับเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ New Isuzu D-Max Hi-Lander Space Cab 2x4 ขับ 2 ยกสูง 1.9 Z เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีบรอนซ์เงิน ในรุ่นยูโร 4 ราคาค่าตัว 868,000 บาท และในรุ่นยูโร 5 หรือว่ายูโร 5 Max นั้นราคาอยู่ที่ 883,000 บาทนะครับนี่ถือว่าสวยงามคุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลย เหมาะกับคนที่อยากได้กระบะแคปราคากลางๆ เกียร์ออโต้รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคัน หรือสนใจรถอีซูซุสักคันทั้ง D-Max Mu X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถอีซูซุ
หรือว่ามาทดลองขับรถ Isuzu ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Isuzu หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ ธารา Isuzu เชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 244 671 7 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขาย คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ ก็โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ธาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้ แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกท่าน โชคดีปีมังกรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ